เอาละครับผมเกมนี้นะครับผมก็จะไปเล่นเกมนัดตกค้างนะผมกับพี่ต้นนะครับผม ก็ตอนนี้ยังตัดสินแชมป์ไม่ได้ เนื่องจากว่าทีมอาร์เซนอลกับ SMD เนี่ย มีแต้มเท่ากันนะผมแต่วันนี้อาร์เซนอลเพิ่งแข่งไปนะผมเกมเมื่อกี้นะผมก็สามารถเอาชนะไปได้ก็ แข่งมากกว่า 1 นัดนะครับผมแล้วก็คะแนนมากกว่า 3 แต้มนะผมแต่ลูกได้เสียทางด้านของ SMD นะครับผมดีกว่า แต่ SMD นี่ก็ต้องมีคิวเจอกับพี่ต้นนะผมแต่ก่อนที่จะพี่ต้นไปเจอกับSMD นะผมก็เจอกับผมก่อนนะเพราะมีนัดตกค้างกันนะผม1เกมเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าเกมนี้จะจบที่สกอร์เท่าไหร่ แล้วค่อยไปดูผลของพี่ต้นและ SMD นะผมที่จะเจอกันในเกมต่อไปนะผมทุกคน ซึ่งอันนี้นะครับผมก็กดเข้ามาเกมแรกนะครับ ก็คือเกมที่กำลังรับชมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งนะครับพี่แกเน็ตช้านะครับ ก็เลยหลุดไปเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันเลยด้วยกันนะครับ ก็หลังจากที่เกมแรกหลุดไปนะครับ เกมที่2นี้น่าจะได้เล่นกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันผมว่าเกมนี้ใครจะสามารถคว้าชัยไปได้นะครับผม ก็ไปต้นมาในระบบ 4-1-2-1-2 นะครับส่วนผมก็ระบบเดิมเลย 4-4-2 นะครับผมเนื่องจากยังไม่ได้อัพเพจแล้วก็เอาไม่อัพ เก็บระบบมานะครับผมนี่ตอนนี้เมสซี่ดำไปแล้วนะครับผมสวยมากครับผมโอเคเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมฟรีซิ่งบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมทางด้านพี่ต้นนี่ก็ตั้งรับกันเลยนะผมแล้วโยกออกมาครับผมลูก้าโมดิสแล้วได้2ไหมโอ้โหเกือบได้2ครับทุกคน เป็นบอลของพี่ต้นนะครับเล่นที่เมสซี่ให้โอ้กะจะให้ฮาแรนนะผม ใช่ฮาแรนไหม เมื่อกี้นะครับผมเควินเดอะบอยผมตอนนี้ลูก้าโมดิสบอลของฟรีซิ่งนะครับผมเอ็มปัปเป้ตัดเข้ามาแล้วโอ้โหแล้วเสียฟาวล์ผมฮาแลนด์กำลังจะง้างเท้ายิงแล้วเมื่อกี้ แล้วเควินเดอะบอยเป็นคน ยิงฟรีคิกนะครับผมระยะแบบนี้เดอะบอยโอ้โห ก็ผู้รักษาประตูนะเป็นครูตัวแล้วผมทางด้านพี่ต้นก็สามารถเซฟลูกของเควินเดอะบอยไปได้ พี่ต้นของบอลกันบ้างครับผมออกขวาให้วินนี่แล้วหยอดเข้ามาเอาแล้วฮาแลนด์จับบอลได้โอ้โห แต่ยังไม่มีโอกาสได้ยิงนะครับผมเอาแล้วบอลสวนของฟรีซิ่งกันบ้าง ได้บอลที่เอ็มปัปเป้อ้าวจ่ายพลาดเอาแล้วจ่ายพลาดเหมือนกันครับผมบอลที่ฮาแลนด์โยกหมุนแล้วฮาแลนด์ให้ที่เอ็มปัปเป้ไปแล้วผมมองแล้วออกซ้ายให้เควินเดอะบอยให้วินิสจูเนียร์ยิง อันนี้ ตอนนี้อันนี้นะผมลูกนี้นี่ อันนี้จริงจะจ่ายนะครับ แต่มันเป็นยิงเฉยครับก็เลยเข้าไปครับผม 1-0 นะครับผม 1-0 ที่ฟิชชิ่งขึ้นนำครับผมทุกคน เอาบอลพี่ต้นกันบ้างเราจะได้เร็วหรือเปล่าแล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบออกไป เอ็มปัปเป้ เกือบ นำได้นาทีเดียวเกือบตามตีเสมอได้แล้วนะครับผม ก็เน็ตช้าบ้างนะผมเกมนี้แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผมเล่นกันต่อ ลูก้าโมดิสโมเมดซาร่าซาร่าเล่น1-2กับวอลเกอร์สวยผมให้ที่ซาร่าอีกทีซาร่าออกมาที่ฮาแลนด์ มองตัวนายแล้วมีเอ็มบัปเป้นะทุกคน โอ้ยพูดเร็วไปแล้วซาร่าเปิดเข้ามาโอ้โหไม่ผ่านกองหลังครับผมจะสวนแล้วผมทางด้านต้นพี่ต้นนี่ดูท่าแล้วให้ที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ส่งต่อให้วินิวินิโดนเบียดแล้วไม่ได้ฟาวล์แล้วเสียฟาวล์เหมือนกันนะผมคิดว่าจะไม่ได้ฟาวล์แล้วเมื่อกี้ก็เป็นฟรีคิกของต้นพี่ต้นนะผมก็ใส่เป็นแมสซี่แมสซี่หยอดเข้ามาในแล้วไม่เคลียร์ออกมาก่อนนะผมฟิซิ่งฟิซิ่งอ้าวไม่มีใครครับผมเอาแล้วความเร็วของซาร่าดวลกันหน่อยแล้ว โอ้ยเคลียร์ออกไปก่อนนะผมย้อนขึ้นมาที่ผู้รักษาประตูครับผมคูตัว ยกมาแล้วครึ่งแรกน่าจะจบไหมอ้าวแล้วฮาแลนด์สวยครับผมฮาแลนด์เบียดได้ครับผมไปแล้วโอ้ยแล้วกะจะเอ้ายังได้อยู่ครับผมฮาแลนด์แล้วเปิดเข้ามาในแล้วไม่ได้โขกครับผมแล้วก็บอลของฟีซิ่งแล้วจบครึ่งแรกเลยครับทุกคน ก็จบครึ่งแรกนะผม1-0โดยฟีซิ่งขึ้นนำครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่ครึ่งหลังกันเลยดีกว่า ครึ่งหลังเริ่มมาในนาทีที่46ครับทุกคน บอลของพี่ต้นนะผมเอาเราดูช็อตนี้กันก่อนแล้วโอ้ยฮาแลนด์ได้ครับผมฮาแลนด์ยกมาแล้ว เน็ตช้าได้ลุ้นกันแล้วครับผมแต่ยังไม่สามารถทำประตูได้ครับผมเป็นบอลของฟีซิ่งที่ครองบอลกันต่อเอาแล้วจ่ายพลาดไหมพลาดไหมพลาดไหมพลาดเอาแล้วสวยครับผมเอ็มบัปเป้บัปเป้มองแล้วบัปเป้ออกซ้ายโมซาร่าซาร่าโดนเบียด เขี่ยบอลให้วินิซิอุสจูเนียร์ครับผม ซึ่งเกมนี้นะผมว่าผมจะไม่ได้อัดแล้วนะแต่พี่แกถามไงว่าอัดคลิปไหมผมจะได้มาดูใน YouTube ก็โอเคอัดก็อัดครับทุกคน ก็จำไม่ได้แล้วว่าเคยเล่นกับพี่แกแล้วอัดคลิปลงมาหรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้อัดนะคือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยครับผมทุกคนแต่เคยเล่นกับพี่แกมาแล้วนะก็ส่วนมากก็จะแพ้เดี๋ยวมาดูเกมนี้กันเปิดก่อนจะได้ปูดไหมเอาแล้วสวยผมซาร่า ให้มาที่เดอะบอยเดอะบอยออกเอ็มปาเป้เอาโยกอุ้ยกะจะโยกเอาจ่ายแล้วตัดเข้ามาเอาสวยเลยครับทุกคนเอาแล้วได้ครับผมวินิซิ กู วินิซิอุสจูเนียร์ผม บอลของพี่ต้นแล้วออกมาที่ เนมา โอ้ยแล้วโซนเสาเกือบเข้าแล้วครับผมโอ้ยแล้วโอ้ยเกือบได้อีกจังหวะหนึ่งแล้วบอลจังหวะ2ยังได้เป็นของพี่ต้นนะผมเนมาเอ้ยวินิซิอุสจูเนียร์ผมขออภัยด้วยแล้วแมสซี่ปั่นโค้งๆโอ้โห มารัวๆเลยครับผมจังหวะนี้น่าจะเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่แล้วนะครับผม มารัวๆ2ช็อตนะครับผมเมื่อกี้น่าจะเป็นโอกาสที่ลุ้นประตูมากที่สุดแล้วนะครับผมเนมายิง โซนเสาเนาะส่วนแมสซี่นี่ก็ว่าจะปั่นโค้งๆแต่ก็หลุดกรอบออกไปผมบอลของฟีซิ่งได้ครองกันบ้างแล้วช่วง10 นาทีสุดท้ายก่อนจะทดเวลาบอลของฟีซิ่งเอาแล้วสวยเลยครับผมให้เลวานดอฟสกี้แล้วเลวานให้ซอนฮิวมินโอ้โหแล้วบอลมันตัดหลังไปนิดนึงจะโดนสวนแล้วครับผมเอายังไงครับผมเฮ้ยใครวะเนี่ยแฮร์รี่เคนโอ้โห คิดว่าใครแฮร์รี่เคนครับผมเอาแล้วบอลของฟรีซิ่งเอาแล้วสวยครับผมดูเน็ตดาวินยูนเนตแล้วยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห 2-0 ครับผมทางด้านฟรีซิ่งยิงใส่พี่ต้นนะครับผมผมก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ยไม่อยากจะชมตัวเองเลย ก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับผมทุกคน จะจบไม่จบแล้วจบเกมครับผมเกมนี้ก็ฟรีซิ่งนะผมสามารถเอาชนะพี่ต้นไปได้2-0ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมสามารถเอาชนะพี่แกได้นะครับผมปกตินี่ผมน่าจะแพ้แล้วก็โดนยิงไม่ต่ำกว่า3เม็ดอยู่แล้วพยายามจะอุดนะครับผมแต่เกมนี้มาแปลกหน่อยนะครับผมก็ได้เกมบุกนะครับผมปกติผมจะรับอย่างเดียวเกมนี้กลายเป็นเกมรุกเฉยเลยนะครับผมทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วครับเดี๋ยวสำหรับอีกคู่นะครับผมก็คือพี่ต้นนะครับที่แกจะไปเจอกับ SMD เนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูแล้วผมหลังจากที่จบมาแล้วจะเป็นยังไงแล้วตารางคะแนนปัจจุบันเนี่ยจะเป็นยังไงครับผมอ่ะพี่ต้นนะครับบุกไปนะผม น่าเสียดายครับผมที่พี่ต้นนะบุกไปแพ้นะผมให้ เขาชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วนะผมคือว่าเอาเป็น ทีม SMD นะครับผมใช่ไหมเนี่ยนั่นแหละน่าจะใช่เนาะก็ไปพลาดท่านะครับผมเกือบทำให้เสมอได้แล้วถ้าเสมอนี่ก็จะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้แต่นี่นะครับผมเป็นSMD ที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยผลสกอร์3-2นะครับผมถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับก็คือจบไปด้วย ตารางคะแนนแบบนี้เลยครับผม คะแนนเท่ากันนะครับผมแต่ว่าลูกได้เสียของ SMD จะดีกว่า ก็ถือว่าจบกันนะผมทางด้านที่จะแข่งระบบลีกในรอบนี้แต่รอบต่อไปนี่ต้องพักกันนานๆหน่อยแล้วเดี๋ยวต้องไปหารางวัลมาให้ทุกคนกันแล้วแหละแบบบางคนเขาก็ตั้งใจเล่นเนาะจริงจังกันมากบางคนก็ถอนทีมกันไปเยอะมากครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าร่วมมาเล่นสนุกกันนะครับผมสำหรับรายการที่ผมจัดมา2ซีซั่นนี้นะครับผมซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ยาวนานที่สุดแล้วนะครับผมถ้ามีเงินรางวัลนี่ผมอยากทำให้ต่ออยู่นะครับผมเสียดายไม่มีเงินรางวัลก็เลยไม่อยากจะรบกวนเวลาที่แบบทุกคนเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะมาเล่นในรายการนี้ถ้ามันมีเงินรางวัลนี่ผมจะแบบอยากให้จัดต่ออยู่นะแต่นี้มันไม่มีไงก็เลยแบบต้องได้พักเบรกกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดในซีซั่น3เดี๋ยวมีเงินรางวัลแน่นอนนะผมแต่ต้องรอดูก่อนนะว่าจะรอนานแค่ไหนนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วก็ฝากทุกคนนะผมช่วยกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเด้อ แล้ว SS3 เนี่ยจะจัดตอนไหนเดี๋ยวก็รอติดตามกันไปครับผมสำหรับแฟนๆ Dream League เนาะ